สวัสดีครับ ผม ชื่อวรพลนรองนะครับ เป็นจิตรกรวาดภาพ วันนี้เรามาอยู่ที่ River City เป็นไลเคนอาร์ตแกลเลอรี่เป็นแกลเลอรี่ผมเองนะครับ อยู่ River City ชั้นสาม อ่านี่ผมจะมา ให้ทุกคน ชมภาพวาด ศาลากลางน้ำ พระราชวังบางปะอิน ชื่อว่า ไอศวรรย์ทิพยอาสน์นะครับ เดี๋ยวเรามา ดู ใกล้ๆกันครับ ศาลากลางน้ำเนี่ยครับ ในหลวงรัชกาลที่ห้าท่านได้บูรณะแทน หลังเก่าครับเป็นท่านสร้างแบบจตุรจตุรมุข แต่ว่าท่านท่านก็ยังใช้ชื่อเดิมนะว่าไอศวรรย์ทิพยอาสน์ พระราชวังบางปะอินนี้สร้างตั้งแต่สมัยอยุธยาพระเจ้าปราสาททองครับ แล้วก็ตอนเสียกรุงครั้งที่สองก็ หลังจากนั้นก็ปล่อยทิ้งร้างไว้ ไว้นานพอสมควรแล้วก็ในหลวงรัชกาลที่ห้ามาบูรณะ บูรบูรณะใหม่ นะครับไอการวาดภาพนี้เป็นการวาดภาพแบบใช้เกียง ในการวาดเพื่อเพื่อจะ ซึ่งมันจะใช้สีหนาในการวาดได้ ภาพวาดภาพนี้ผมวาด ยากพอสมควรนะครับเพราะว่ามันจะมีดีเทลเงาสะท้อนในน้ำ แล้วดีเทลตัว ศาลากลางน้ำที่ว่า ที่ว่ามันต้องใช้ความชำนาญใช้เวลา เรื่องสถาปัตยกรรมนะครับ ซึ่งมันจะวาดยาก กว่า วาดยากกว่าต้นไม้วาดยากกว่าท้องฟ้าอะไรทั่วไปครับ มาดูเงาสะท้อนในน้ำครับ ซึ่งผมใช้เวลา สมควรในการ ในการวาดนะครับ ใครสนใจก็มาดูมาชมกันได้นะครับ เอ่อไอไลเคนอาร์ตแกลเลอรี่ ริเวอร์ อยู่ที่ River City ศรีพระยาชั้นสาม ห้องสามศูนย์ห้า ภาพวาดจริงจะ จะจะให้ อารมณ์และอรรถรส มากกว่าที่จะ เห็น จากกล้องนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ เดี๋ยวครั้งต่อไปผมจะมา ให้ชมภาพวาด อีกหลายต่อหลายชิ้นนะครับ เพื่อเป็นความรู้ ให้กับทุกคนในการดูงานศิลปะครับ